สวัสดีค่ะทุกคนลี in นอร์เวย์ค่ะ วันนี้ลีจะมาเล่าประสบการณ์ ประสบการณ์ตามหัวข้อคลิปนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันลีหยุดสามวันแล้วนะ อ่าวันนี้มานั่งมุม มุมนี้ไม่ค่อยจะได้นั่งสักเท่าไหร่ ลีจะมาเล่าประสบการณ์ การเป็นผู้ช่วยพยาบาลหรือพยาบาลที่นอร์เวย์นะ อาชีพอาชีพที่พ่วงท้ายมาเนี่ยเพื่อนๆบางคนนะที่อยู่เมืองไทยอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าประเทศ ประเทศนอร์เวย์เนี่ย ลีไม่แน่ใจลีไป search มานะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีอาชีพนี้หรือเปล่านะ อาชีพเนี้ยอาจจะมีแต่ไม่ไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับคนไม่ได้ค่อยใช้บริการสักเท่าไหร่เนาะ เอาเป็นว่าลีมาเล่า <laughs> เล่าเรื่องประสบการณ์ ของตัวเองก่อนแล้วกันในที่ทำงานเนาะยังไม่บอกนะว่าอาชีพเสริมตรงนี้เป็นอาชีพอะไร นะ ลีมาทำงานที่เนี่ยสถานที่เนี้ยตอนที่ลีเข้ามาทำงานที่เนี่ยนะปีเมื่อห้าปีกว่าที่แล้วเนาะ ลีเข้ามาทำงานใหม่ๆลียังไม่รู้นะว่า ว่าห้องเก็บศพอ่ะมันอยู่ตรงนั้นชั้นใต้ดิน เอ่อมันจะเอ่อลีจะเข้าสองกะนะคะกะเช้าก็คือช่วงเจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองบ่ายสามแล้วก็ช่วงบ่ายก็คือบ่ายสามถึงสามทุ่มครึ่งบางครั้งก็สี่ทุ่มแล้วช่วงบ่ายเนี่ยเป็นช่วงอะไรช่วงที่ อ่าก็คือเงียบสงบเพราะว่าพนักงานในออฟฟิศหรือคนที่ทำในออฟฟิศหรือพนักงานที่เขาทำช่วงเช้าอ่ะมันที่ที่เขาทำช่วง เจ็ดโมงถึงสามโมงเขาก็เลิกไปแล้วก็จะมีแต่พวกเราที่เป็นพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลเนาะที่เข้ากะ ก็ถ้ามันมันห้องเก็บศพเนี่ยคือห้องเย็นเนาะเขาเรียกว่าห้องเย็นแล้วกัน มันจะอยู่ติดมันจะอยู่ชั้นใต้ดินก็คือชั้นล่างมันจะไม่มีหน้าต่างนะ <laughs> มันจะอยู่ชั้นล่างติดกับห้อง ห้องทิ้งขยะนะห้องทิ้งขยะแล้วก็ห้องเก็บของก็คือ store อะไรพวกเนี้ย ลีก็ไม่รู้ไม่มีใครบอกนะไปทำงานใหม่ๆพอลีเข้ากะกลางคืนเนี่ยกะไอ้กะกะบ่ายเนี่ย ลีก็จะบางครั้งก็จะลงไปเอาของที่ห้องเก็บของที่อยู่ติดกับห้องเก็บศพนั่นแหละ แล้วมันก็จะเป็นทางเดินเล็กๆเข้าไปนะทางเดินเล็กๆลงบันไดไปชั้นใต้ดินมันก็จะเป็นทางเดินแคบๆอ่ะสองข้างมันก็จะเป็นห้องเก็บของเก็บของแต่ละแต่ละแผนกแล้วก็จะเป็นห้องเก็บของใหญ่คือของรวม แล้วซ้ายมือเนี่ยมันก็จะเป็นห้องเก็บศพ ตรงไปเนี่ยก็คือเป็นห้องซักผ้านะห้องซักผ้าแล้วขวามือก็คือเป็นห้อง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 เก็บของนะ บางครั้งลีก็ลงไปเอาผ้าลงไปทิ้งขยะบ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้จนทำมาได้เกือบปีถึงมีคนบอกว่าไม่มีคนไม่อ่า ไม่มีคนบอกแต่รู้เอง แล้วมันมีพนักงานคนนอตอ่ะคนที่เขาทำมานานแล้วก็ชอบมาเล่าให้ฟังว่าเออบางทีนัดไอ้กะกลางคืนเนี่ยเขานั่งอยู่ออฟฟิศเนี่ยมันก็จะมีแต่ละแต่แต่ละแผนกมันจะมีห้องครัวให้เนาะห้องครัวห้องนั่งเล่นให้แต่ละแผนก เขาก็จะบอกว่าเออกลางคืนดึกๆมาเนี่ยเขาจะปิดไฟในห้องครัวเนาะ <coughs> ก็จะเห็นผู้หญิงแก่ๆผู้หญิงแก่ๆเดินอยู่ในห้องครัวเดินทำนู่นทำนี่เป็นเงาสีดำเนาะลีก็เลยยิ่งกลัวไปใหญ่เลยเรื่องเล่าตรงนั้นน่ะลีก็ไม่รู้นะว่ามันเรื่องจริงหรือเรื่องเรื่องล้อเล่นเนาะก็กลัวค่ะ เพราะว่านี่แหละค่ะเป็นที่มาของอาชีพเสริมของพยาบาลหรือผู้ช่วยพยาบาลที่นี่ก็คือ อาชีพแต่งศพ นะคะอาชีพแต่งศพถ้าผู้ป่วยตายเนี่ย เราจะต้องทำเอง คืออาชีพนี้ลีไป search มาแล้วไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าที่นอร์เวย์นะคนที่เป็นคนแต่งศพคนตายแล้วก็ก่อนที่จะไปเผาไปอะไรเงี้ยที่เมืองไทยมันมีเนาะอย่างอย่างติ๊กอะไรนะกิ๊กนวรัตน์เนาะที่เขาเป็นดารารุ่นเก่าอ่ะเขาก็ทำอาชีพนี้นะแต่งศพคนตายเนาะ แต่ที่นี่ลีไม่เคยเห็นนะ ก็คือเรานี่แหละทำงานที่นี่ก็คือแต่งศพเองถ้าผู้ป่วยตายมีอยู่ครั้งหนึ่ง ลีก็ต้องเรียนรู้เนาะเขาก็จะสอนเราว่าเออถ้าผู้ป่วยเสียชีวิตเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปทิ้งศพไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ก่อนก่อนญาติจะมาบางทีญาติเขาอยู่ไกลเนาะเขาอยากจะมาดูศพก่อนเราก็ต้องปิดห้องแต่งแต่งหน้าแต่งศพไว้เลยแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยลี เลิกสี่ทุ่ม เลิกคนเดียวช่วงเปลี่ยนกะเนาะเปลี่ยนกะสามทุ่มครึ่ง กะกลางคืนเข้ามาสี่ทุ่มลีก็ทำช่วงสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มเนี่ยลีจะอยู่คนเดียวแล้วมันก็จะมีศพที่นอนอยู่ห้องข้างๆออฟฟิศที่ลีทำอยู่อ่ะ ก็คือรอญาติมา รอญาติมา มาเยี่ยมก่อนที่เราจะเข็นศพลงไปไว้ห้องห้องเย็นเนาะห้องใต้ดินห้องเก็บศพเนาะเออลีก็ เป็นคนที่กลัวผีขึ้นสมองเลยเด็กๆพ่อจะดัดนิสัยเนาะให้ให้อยู่บ้านคนเดียวเพราะว่าเราเป็นคนที่กลัวผีมากได้ยินเสียงอะไรนี่ก็คือกลัวหัวหดเลย ก็วันนั้นนะลีก็ปิดห้องเลย <laughs> ห้องออฟฟิศล็อกเลยอยู่คนเดียวปิดห้องออฟฟิศมันจะอยู่ระหว่างอ่า อ่าห้องผู้ป่วยเนาะลีก็ปิดเลยปิด ปิดล็อกเลยครึ่งชั่วโมงรอให้อ่ากะกลางคืนเข้ามาเนาะกลัวค่ะแล้วบางทีมีเพื่อนร่วมงานเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเพราะว่าอ๋อตอนนั้นแผนกลีทำอยู่ชั้นสองมันมีสองชั้นเนาะแผนกลีอยู่ทำอยู่ชั้นสองมียี่สิบเตียงผู้ป่วยยี่สิบเตียง ก็ยาวเลยค่ะ เอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะเรื่องแต่งศพนะเรื่องแต่งศพบอกไว้เลยนะคะ คนที่จะเป็นผู้ช่วยพยาบาลหรือพยาพยาบาลที่นอร์เวย์นี่ก็คือต้องเรียนรู้แต่งศพนะ แต่งศพมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย เราก็แค่แค่ศพผู้ป่วยแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขา แล้วก็ตัดตกแต่งรูปท่านอนท่าอะไรอย่างเงี้ย ติดหมายเลขชื่อของเขาอะไรเงี้ย แต่บางครั้งเรามีงานเยอะ เราอาจจะ คืออย่างน้อยต้องมีสองพนักงานสองคนนะคะ ที่จัดแต่งเราก็ไม่กลัว แต่ถ้าผู้ป่วยตายตอนช่วงเย็นช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะน่ากลัวนิดนึง เพราะว่ามันก็จะหวงเหวงวังเวงเนาะลีทำมาประมาณห้าปีนะคะลีแต่งศพคนคนตายเนี่ย ผู้ป่วยที่เสียชีวิตเนี่ยประมาณหก หก หกคนเองนะห้าปีก็ไม่ถือว่าไม่เยอะนะ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เออเรา ตายผู้ป่วยเสียชีวิตช่วงที่ที่ที่เรา ที่เราไปทำงานหรือเปล่าเป็นเป็นกะที่เราทำงานหรือเปล่า บางครั้งไม่ใช่กะที่เราทำงาน คนอื่นก็จะทำไปอะไรอย่างเงี้ย ก็มันถามว่ากลัวไหมนะแรกๆนะศพแรกที่ลีทำอ่ะขออภัยนะคือเขาเขาเสียชีวิตเพราะว่าเขาเป็นมะเร็งแล้วเนื้อตรงเนี้ยเขาไม่มีเลยแล้วเขาผอมมีแต่กระดูกมากเลย แล้วคนที่เสียชีวิตนะลีบอกไว้เลย <laughs> ผิวพรรณเขาจะดีมากจะจะปิ๊งจะรอยย่นจะไม่มีหน้าเขาจะใสปิ๊งก็คือทุกอย่างก็คือซีดไปหมด ก็คือขาวไปทั้งร่างเลย ไม่มีสีเลือดไม่มีสีอะไรเลยร่างจะร่างกายจะเย็นมากก็คือสัมผัสศพมาแล้วนะ เราก็ถามว่ากลัวไหมแรกๆก็ก็กลัวนะกลัวบางทีเออเออมันก็กลัวเนาะคนเสียชีวิตเนาะเราไปยืนจับเขาบางทีนึกไปนึกมาเผื่อร่างมัน ตื่นขึ้นมาหรือเขาลืมตาขึ้นมาเราก็นึกนึกแบบนึกไปเองก็ทำให้เรากลัวเองเนาะ มันก็เลยเออหลังจากนั้นมันก็ชินแต่ว่าถ้าถามว่าให้ให้เราเข้าไปอยู่ในห้องผู้ป่วยที่เสียชีวิตนอนบนเตียงคนเดียวนี้นี่ลีลีไม่กล้านะ <laughs> ลียังยังไม่กล้านะถ้ามีเพื่อนร่วมงานเข้าไปด้วยลีลีลีก็ก็เข้าไปนะแต่ถ้าให้เข้าไปคนเดียวนี่ก็ ถ้าเป็นตอนกลางวันนี่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ากลางคืนนี่ก็คือไม่เอานะ <laughs> ลียังกลัวอยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนเราเข็นศพเข้าห้องเย็นเนี่ย เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่ามัน คือมันมีศพเรียงอยู่ในห้องนั้นสองสามศพแล้วนะ ลีเข็นลงไปห้องใต้ดินเนี่ยห้องเก็บศพเนี่ยประมาณสองสามครั้งนะเพราะลีไม่ค่อยอยากไม่ไม่ชอบเนาะ คือเวลาเราเดินกลับเนี่ยเรารู้สึกเย็นหลังเลย <laughs> เพราะมันเป็นอยู่ชั้นใต้ดินเนาะแล้วมันฮอทางเดินมันก็ไม่ได้กว้างอะไร เนาะ ก็ก็น่ากลัวนะเราเข็นศพคือเข็นศพเข้าไปในเอ่อขับเอ่อเอ่อเข็นเข้าไปในห้องในตู้เย็นเลยนะ ก็ก็กลัวนะบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังกลัวอยู่แต่ถ้าเรื่องแต่งศพนี่ก็คือชินแล้วเนาะไม่ไม่กลัวแต่ถ้าให้แต่งคนเดียวก็กลัวนะ ก็มันมีอยู่เรื่องเรื่องเอ่อเรื่องเรื่องผู้ป่วยนะบางทีเขานอนติดเตียงเงี้ยเราป้อนข้าวเขาช่วงช่วงกลางวันเนี่ยมันไม่ซีเรียสนะมันก็จะไม่ไม่ค่อยกลัวมันยังคึกคักวุ่นวายอยู่เนาะแต่ช่วงกะกลางคืนเนี่ยกะตอนเย็นๆเนาะช่วงช่วงกะบ่าย ช่วงสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยบางทีเราให้อาหารผู้ป่วยอยู่กับผู้ป่วย กินอาหารเองไม่ได้เราป้อนผู้ป่วยอย่างเงี้ย บางทีผู้ป่วยเขาก็จะ คุยกับเราคือคุยแบบ คือ ผู้ป่วยที่แบบเออยังครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะเนาะยังยังมีสติอยู่บางคนก็เออยังเป็นแบบเป็นโรคโรคความจำเสื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเราก็คุยไปแล้วก็ป้อนข้าวไปแต่บางครั้งผู้ป่วยเนี่ยทำให้เรากลัวด้วยเพราะเขาจะเรียกแม่เรียกแม่หรือเรียกพ่อแล้วเขาก็จะคุยกับเราเนี่ยแม่ฉันนั่งอยู่ปลายเตียงเราก็เลยเออทำให้เรายิ่งกลัวเข้าไปอีกเนาะยิ่งมันเป็นช่วงช่วงกลางคืนไอ้ช่วงช่วงเย็นเพราะว่าช่วงหน้าหนาวที่นี่มันจะมืดบ่ายสี่ห้าโมงเย็นมันก็มืดแล้วเนาะถ้าเราทำช่วงทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งมืดแล้วก็อากาศมันก็วังเวงเนาะเรานั่งป้อนข้าวผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็มีแต่เรากับผู้ป่วยอะแล้วผู้ป่วยบอกว่าเอ้ยแม่ฉันนั่งอยู่ปลายเตียงพ่อฉันนั่งอยู่ปลายเตียงโอ้ยมีคนยืนอยู่ตรงนู้นตรงหน้าต่างอย่างงู้นอย่างนี้เนาะเขาบอกว่าผู้ป่วยคนที่กำลังอ่า <coughs> กำลังใกล้จะเสียชีวิตน่ะจะมีจิตจิตกระแสอะไรนะเขาเรียกอะไรนั่นแหละเออนั่นแหละ จะติดเอ่อจะเห็นจะมองเห็นในสิ่งที่เราไม่มองเห็นทำให้เรากลัวค่ะเลยเลยยังทุกวันนี้จะทำ <laughs> มันก็ยังไม่เลิกกลัวผีเนาะทั้งๆที่ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ก็กลัวค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะอาชีพผู้ช่วยผู้ช่วยพยาบาลหรือพยาบาลที่นอร์เวย์ก็คือมีอาชีพเสริมก็คืออาชีพแต่งศพค่ะแต่งศพนะแล้วก็มันเอ่อก็บางคนก็อาจจะชินแล้วแต่ลีก็นานๆทีเนาะได้ทำทีก็มันก็ กลัวแต่ก็ก็ถามว่าชินไหมมันก็ทำได้แต่มันก็ยังกลัวอยู่เนาะคนตายเนาะเราก็เออเนาะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะลีมาเล่าแบบเออให้ฟังเนาะว่าว่าใครที่ทำอาชีพนี้นะก็จะรู้อยู่นะลีไม่แน่ใจว่าทางยุโรปเหมือนกันไหมประเทศในแถบยุโรปนะเขียนคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะวันนี้ลีนั่งเมาส์อย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็มีกาแฟนี่ค่ะกาแฟ วันนี้มาแบบสีชมพูอ่องต่องเลย <laughs> นะคะเอาละค่ะวันนี้ลีขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามลีมาตลอดเลยแล้วก็ช่วงนี้ก็จะทำคลิปถี่ๆนะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามาดูเขียนคอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวลีจะ กลับไปหาเพื่อนๆเหมือนเดิมนะแล้วก็เพื่อนเก่าที่ยังติดตามกันอยู่ขอบคุณอีกครั้งนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ